ว่ามันซ้ำเล็กน้อยคนบ่นี่
ของแท้ของ
ตัวนี้
แท้ปลาแม่น้ำโขงเรา
บ่ต่ำก็แปดสิบโล ผู้ยกกันนะ ฮอดบ่บ่บ่ฮอดดอกเว้ย <laughs> โอ้ติโทตำนานเล่าขานถ้าผู้ใด เขามานี่ครับอยากสมหวังเรื่องความรัก ไปพุ่นเด้อพี่น้องลานทางใต้ครับจะเป็นกำแพงเมืองโบราณแล้วก็ จะมีเอ่อศิวลึงครับศิวลึง บรรยากาศยามเช้าครับเช้านี้อยู่ตลาดเช้าบ้านขุมคำครับตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นอุบลราชธานี สินค้าอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล แม่ค้าบ้านเฮาแม่ค้าบ้านๆนี่ล่ะหาแนวมาขายก็ได้พุ่นบักพริกผักพาย ผักลวก ผักกาดกระจ้อนบ่นี่ อ่อนๆ นั่งตากแดดอุ่นแล้วเนาะท่านพี่เนาะ
พอดีพอดีจำนี่ล่ะ
พอดีกำลัง
ซักตาย
ผู้เทื่อมันหนาวตื่นแต่เช้าเด้
แนวโน้มหนาวออกมาเลยบ้าน
แดดกำลังออกครับลมว่อยๆลมวีวีว่อนๆ พาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดจักหน่อยผมมาสวยในเด้อมื้อนี้ประมาณ เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆคนกำลังกำลังเลาะกำลังย่าง อีเด็ดเนื้อไปจุไปจ้ำไปซอยทั้งพี่เด้อ เนื้อใหม่ๆสดๆซุมื้อ ใหม่สดทุกวัน ร้านนี้ใจดีให้ซิมพร้อม <laughs> เออ ซิมได้เบิดคันสิซิมแล้วว่ะ อ้ายมาแต่หน้าตาลเขาเจ้านับนำก็บ่ทัน
ตลาดหน้าตาลมาเลย ว่าจากเสีย
เขาเจ้านับนำบ่ทัน
หลายคนบ่คะ
ผู้เดียวเล่าหั่นล่ะเรานับบ่ทันเขาเจ้าท่าเอาเต็มอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่สามไปคุณก่อนครับ
<laughs>
ขายจั่งใดจ้ะนี่
ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบ มาเมื่อเช้านี่ทั้งพุ่นร้อยห้าสิบ ทั้งนี้ร้อยสาม แม่ค้ามาขายจิโปมนะพี่น้องช่วงนี้มันกำลังไข่มันกำลัง กำลังมันเด้อไปละออกแล้วบัดนี้
ปล่อยมันไปเลย
เอาเจ้าหักขาไว้บ่มันคือบ่ไปไส เอาคืนให้ จับนำปล่อยนำ ร้อยต่อร้อยสามสิบครับ แม่ค้ากำลังซ้อมนับเลขอยู่ ใหม่ๆสดๆตลาดเช้าบ้านคุ้มค่ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ เราก็หายบ่ทันคือกันละไปนี่ยังถุงหนึ่ง ร้อยต่อร้อยสามสิบบาท
เก่า
ของไหน นี่ส่งทั้งนี้ละ เบิดละพุ่นลาดฟาด ยาวเข้าไปทางใน สินค้าพืชผัก ผักกระแยงงาม นี่เสียงจิปวมห้อง อยู่พุ่น ขายเบิดละทางพี่ บักพริกเรายังอยู่อันหนึ่ง ปลูกเองขายเองครับแม่ค้าบ้านเฮา ของขายก็ได้หลาย สุอย่างสุแนว
พอเจ้าแล้วมานี่
เจ้าคือมาก่อนข่อย
ฮอดก่อนเลยมื้อนี้
<laughs> พ่อใหญ่เขียวขนมหวานครับขนมหวานขนมแซ่บ ไต่ห่มพอกห่มหยังก่อนนี่เหรอ ห่มพอกเออ อีแม่มุกหยัง มุกหน่อไม้ จักบาท สามถุงห้าสิบ ผมรอสักก่อนเด้อ ปลาเรา
จะคนสิคนใดบ่ล่ะ
ปลาปนบ่
อันนี้นะก้นจิรอนี่ล่ะ
ปนจิรอ
เออก้นบ่ได้นะ
เฮ้อ แม่ค้า สาวอภิญญา แม่นอยู่บ่เหรอ แม่นบ่ เอาผู้นี้เพิ่นซื้อหยังลืมซื้อเด้อนี่ จื้อได้แต่ ซื้อเหรียญเรา เจ้าขายเท่าไหร่มื้อนี้ ร้อยซาว ข่อยมาข่อยมาแต่หน้าตาลมันเขาเจ้าขายร้อยห้าสิบ ขายถูกกว่าพ่อขายพร้อมปล่อยไปตามธรรมชาติมัน เออ ขายน้ำปล่อยน้ำ ใหม่ๆสดๆ ซื้อหยังก็ไม่ค้าลืมซื้ออีหลี ลืม อยากถามใหม่ซื้อนี่นะ เอาเฟซมาเฟซมา เขาเจ้าว่าจิโปมนี่มีส่งบ่ เอาเอานี่เด้อครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ้าวนี่ละพี่น้องสาวเอิญ จำได้ละ นี่ละผู้ใดได้จิโปมกับทาขาเรา ส่งทั่วฟ้าเมืองไทย จ้ะ อีหยังนอทาง ปาดมาสายๆคนก็กำลังหลายคือกันคนก็มีเลาะเรื่อยๆเด้อครับ หมากบัว อ่อนฮือแกอีแม่
พอดีกินแล้วเนาะ
พอดีกินขายเท่าไหร่นี่ เก้าบาท ขันยางนี้มันสิเบิดก่อนบ่เหรอ
หำนี่ก็มารอฮอดปีตัว
ครับผมมาแต่หน้าตาลว่างั้น
บ่คนหลายบ่ล่ะหน้าตา
หลายครับ คันสิบ่ซื้อไว้ก็ย้านมันเบิดนะ ซื้อแล้วฝากไว้เด้อแม่คันเจ้าเมื่อเจ้าก็ทิ่มมื้อนี้โลดเด้อ อ่ะผมเอาเงินให้ก่อนเด้อนี่ ทำได้ก็ได้มันอ่อนๆ หันละเอาไว้หันละเด้อแม่เด้อครับย้านมันเบิดก่อนยังมัดเดียวเด้อบัด คันสิเหมาก็ย้านผู้อื่นบ่ได้กินนำ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับตลาดเช้าบ้านคุ้มค่ำ แม่ค้าแดดส่องตาแล้ว อืมนี่แม่ข่อยมาขายแกนคูด มะหอยหยังมะหอยสลี่ มะหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ ขายเท่าขาย ปลาย่อนหั่นขายปลาน้ำโขงเอ่ยแล้วมาประจำ หนังสิบบาท บักพริกแจ่วบองแม่เราปุกละเท่าไรก็บุ ปุกจักบาทก็แม่ลืมราคา เออปุกละห้าสิบ ซื้อไปฝากบ่เหลื่อมตาบ่ <laughs> โอ้ยทั้งนี้เบิดละครับ พอขานั่งล่ะอีพ่อเบิดละบ่มื้อนี้
อ่าขายเตามื้อนี้ขายเตาเตาดังฟืนดังทานเด้อ
มื้อนี้ขายแนวดัง
ขายแนวดังดังฟืนดังทานหน่วยละร้อยบาท
เฮ็ดเองบ่นี่ หน่วยละร้อย
เออขายถูกกว่าหมู่ขายถูกกว่าท้องตลาด
เบิดจากขายผักก็มาขายเตา
เออขายเตา ผักกับบ่ทันใหญ่นะ
อ๋อ
เออถ้ามันใหญ่นี่ก็ผักก็สิออกมาคือเก่าหั่นล่ะ
ผักใหญ่บ่ทัน อืม
เออ ลงไว้แล้วมีผักอยู่บักตัวบักแตง
ครับ
เออ
กำลังปลายฝนต้นหนาวกำลังปลูกเนาะพ่อเนาะ
แม่นกำลังเปิดผลนี่ล่ะ
วิถียามเช้าบรรยากาศยามมื้อเช้าฮึผมเห็นหนูบ่
เอาค่อยค่อยค่อย หน้าค่อย
บรรยากาศยามมื้อเช้ากำลังอ่อนละอัวจังหน่อยนี่ล่ะสีสันบรรยากาศตลาดบ้านเฮาก็ได้ ตลาดเช้าตลาดนัดทุกวันอังคารครับตลาด เอ่อเช้าบ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นครับอุบลราชธานีบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้โอหาแนวมาขาย เก็บมาขายข้างหัวข้างสวนก็ได้เนาะอีแม่ กระปูหยัง กระปูขน บ่คือกระปูตาม เจ้าเอิ้นแนวใด
บ้านคอยเออจะพูดไข่
กระปูค่ายจังว่าผมไปแต่ละบ่อนเขาเจ้าเอิ้นบ่คือกันแต่ว่ามันก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะ มันตัวเดียวกันแต่ว่าเอิ้นคนละแนว กระปูค่ายแล้ววะ ค่ายกับขน เอาแต่สิว่าซื้อกระปู อ้าคนคือหลายแท้มื้อนี้
เอาไปทุ่งละร้อยไปสองร้อยเนาะ
หอมปลาแดกเด้ ใส่กรอกบั้งข้าวหลามแมง หมากกล้วยงามๆ ข้าวเม่าใหม่ๆ คักแน่
ไอ้น้องเร็ว อ่า
เห็ดฟางเห็ดเฟืองโลละร้อย
ขายของมันครับกู
<laughs> คือเมื่อก็บ่ได้ปลาเราออกบัดนี้เฮ้อ ปลาออกคือปลาเบือน ปลาเบือนบ่แม่
ฮะ
ปลาเบือนบ่
มันเบิดออกจากถุง
<laughs> ปลาเบือนแล้ว อุ้ยผักกันจองผักไผ่เราบักอย่างใหญ่เลย งามแฮง บางคนเพิ่นก็ซื้อไปจีตำลาบคือเฒ่าเนาะแม่เนาะ
เอาไปก้อย
ก้อยบ่แม่
อ่าย่างย่างทำนึงแล้วก็มามาหั่นก้อย
นั่นติล่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้หอมๆเนาะ แนวแซ่บ มักซีดาแซ่บ ผักบุ้งแซ่บมีแต่แนวแซ่บแต่ทางพี่ ให้เรายกจีแล้วบ่อีตนเรา อุ้ยสุดยอดเลย ปลาปลาขาวปลาขาวนะ ปลาโพดโพ
ปลาบ้านเฮาปลาขึ้นซื้อได้นี่
ปลาขึ้นซื่อปลาขาวกับใหญ่โพดใหญ่โพ พูน อันนี้ปลาอีตุปลาเพีย ปลา
นี่แล้วปลาข้าวนี่หัวมันนี่
หลายแนว
โอ้ยอยู่หันน่ะข่อยบ่อยากยกข่อยปวดหลัง
ปลาอีกำ โอ้ยมันตัวใหญ่อันจักจักโลนี่จักโลนี่แม่
บ่แม่นหาโลกว่า พอ
เบิ่งมือพอแล้ว
เอาปลาใหญ่โซ่เขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้า
อย่าไปให้เราโยกยิ
นี่
ยิตวนเรา
ขึ้นมา ปลาข้าว
กับตัวแต่พอข่อยโยกเบิ่ง
เวลาเรายกข่อยบ่ยกได้ข่อย
<laughs> ตัวแต่พอข่อยโยก
ปลาแต่ละเม็ด
ว่ามันซ้ำเล็กน้อยคนบ่นี่
ของแท้ของ
ตัวนี้
แม่น้ำโขงเรา
บ่ต่ำก็แปดสิบโล ผู้ยกกันนะ ฮอดบ่บ่ฮอดดอกเว้ย <laughs> โอ้ติโท ปาด
Good morning and you
Good morning, how are you?
อ้าว มาพะยา
<laughs> ใส่ละเบิ่งห้องสุกเจ้าปาดข่อยเบิ่งปลาใหญ่น้ำเราก่อนเด้อพุ่น
บันนาน่ากล้วยมาเอามาเอากล้วย
อุ้ย
ปลาเม็ดครับ
อันซ่อนปลาซะก่อนเด้อพุ่นเด้อ
ปลาแม่น้ำโขงบ้านเรา
โพดโพ อันนี้ก็ปลาข้าวบ่นี่
แม่นครับ
จักโลจักโล
ประมาณอ่า สิบ
สิบสิบขึ้นไป
สิบบวก
อุ้ย
ปิดปาก
สิบบวก
พ่อค้าซื้อหยังพ่อค้า
อ่า ซักปลาสดครับผม
พอซักปลาสด แล้วก็ไปนำมื้อนี่ล่ะ ไปนำตลาดย่ำเช้าตลาดนัดขุมคำตลาดนัดกุดข้าวปุ้น
แม่นครับผม
พ้อกัน หนักแล้วล่ะพ่อเอาวาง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 อุ้ย
ปลาเพชรปลาเพชร จระเม็ดก็มีนะ
ปวดโพ อัน
เอาไหมจระเม็ดอ่ะ
ปลาขาวนี่ภาษาอังกฤษเฮาว่าจังได
ไอ้ยังโง่
หัว บ่แม่นฟิชขาวบ่ ป๊าดติโถ
จระเม็ดแม่น้ำโขง
โพดโพ เออฟิตจระเม็ดแล้ววะเอาเบิ้งเอาเบิ้งมา พุ่น ให้เรายกละ หาเงินมาเหมาแล้ววะนี่มา ว่างพอว่างมันหนักมันหนักครับผมขอบคุณหลายๆ พอซักปลาสดครับสนใจปลาสดสดปลาน้ำโขงปลาบ้านเฮาอยากได้ปลาสดสดมาเอาปุ๊ด
ปลาบึกนี้มันยกไม่ได้หนัก
โพดโพ ครับ เห็นเราก็อุดหนุนเรา
ใช่
อุดหนุนเราได้เด้อพี่น้องเราไปซุ้มบองบอนนี่แหละตลาดนัดบ้านเฮา
สามสิบโลนี่เล็กนะ เล็ก ไม่ใช่
โพดโพ
สามสิบโลอ่ะ
เอาเห็ดหยังกิน เห็ดหยังกิน
ข้าวก็ไปเฮ็ดปลาลาดพริก
โอปลาลาดพริก
ได้หมด
เอาก็ไปโน
ปาด
เอาก็ไปทอดกรอบๆลาดพริก
เนี่ย
เออ
เม็ดของแท้ครับ
เบ็ดยังคาอยู่ปากอยู่
ยังยังไม่ได้โพสได้เนี่ย
คักเนี่ย ปลาเบ็ด ปลาสดๆนะพี่น้องที่ละบ้านเฮาครับสีสันบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าอันนี้เรายกมาโซ่ครับเรายกมาโซ่ให้เบิ่งว่าเพิ่นมีสุอย่างสุแนวมื้อนี้บ่ได้เอาลงเบิดสุแนวมันเอาไว้ทั้งพุ่นก็มีปลาบึกก็ตัวบักใหญ่ครับปลาบึกก็มีปลาบึกใหญ่ก็มี
ประกาศใส่
ส่งมาของแท้ส่ง
ต่อก็มีอยู่เด้อครับ หาก็มาอีแม่หาก็มาวังสวยๆเราขายต่อขายจิโปมจิโปมนี่จะขัวหรือบ่ขัว
บ่ขัวก็มีขัวก็มีหมดแล้ว
เบิดแล้ว
เหลือจำนี่
เบิดตัวมันจังดี
ขายดีอยู่นี่
<laughs> ห่านขายดีครับมื้อนี้อากาศดีเพิ่นก็มาเลาะกันหลายนี่จักหน่อย อ่อนซ่อนต่ออ่อนซ่อนจิโปม ก้อยก็มีเนาะทั้งพุ่นเนาะ
แม่นก้อยก็มี
ก้อยปลา
ก้อยก็เหลือบ่หลายโล
ห่านของปลาห่านอาหารตามฤดูกาลแม่ซื้อหยังขอยลืมซื้อเจ้า
แม่หวี
แม่หวี เราขายแนวนี้แหละครับขายผักขายหญ้าขายอาหารปลาต่อต่อหัวเสือคือต่อบ้านเฮา ต่อบ้านเฮาจิโปม สิเบิดแล้วล่ะแล้ววะจังหน่อยก็ได้เมื่อล่ะ คือบ่นั่งห่านทั้งหลังอ่ะ <laughs> มันสิพาโยดลงหันนี่ติ บ่ สาธุนำกันนะครับมื้อนี้ผมอยู่ วัดบ้านขุมคำครับวัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำ ตำบลแกงเข่งอำเภอกุดข้าวปุ่นอุบลราชธานีครับ มากับอ้ายซ้ายพุ่น สัญญาบ่าวอีสานใต้ชาแนลสบายดี เขาเจ้าว่า เขาไปเบิ่งกัน คุ้มเงินคุ้มคำนั้นอยู่ไส พาไปเบิ่งแหน่เฮาเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งคือวัดนี้ครับเพิ่นจะเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็มีตำนาน มีตำนานเล่าขานชาวบ้านเพิ่นก็เว้าสู่ฟังจั่งซี้นะพี่น้องมันก็เลยเป็นวัดแบบวัดเก่าแก่ครับวัดโบราณคือจั่งว่าล่ะไปเป็นเมืองโบราณนะบ่แม่นวัดโบราณเด้เป็นเมืองโบราณครับก็สิมีสถานที่ที่เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าขานหลายๆหม้องหลายๆบ่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นท้าวคันธนามเนาะครับท้าวคันธนามก็คือสิเข้าใจว่านางยักษ์สิบอกเพิ่นว่าขุมเงินขุมคำนี่อยู่ทางใดอะนะเนาะอยู่ไสล่ะบัดนี้
ครับ
เออเพิ่นชี้มาทางพี่
สามสามมือกันเลย
ช่วงเพิ่นเป็นบุญเป็นงานนี่เพิ่นคนหลายเด้ครับก็สิจัดเป็นงานแต่ก็สิเป็นสุ่มเป็นสุ่มแต่ละหม้องแต่ละบ่อนนะเฮาก็สิรู้ว่ามีหม้องใดเนี่ยที่เฮาเข้ามาแล้วสิเข้ามาสักการะเข้ามาไหว้มีฮอดนกยูงแหมพู้นป๊าดเดี๋ยวให้บ่าวสัญญาพาย่างไปเบิ่ง
นี่ครับคุ้มค่ำครับเดี๋ยว
นกยูงแหม เฮาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิกางปีกโชว์อันนี้คือขุมหยัง
คุ้มค่ำครับ
ขุมคำเห็นบ่โอ้นี่ล่ะที่นางยักษ์ป้อนเข้ามาป้องแรงรวยร้อยล้าน
กลับคืนมาสิบล้าน
<laughs> เออรวยร้อยล้าน
คุ้มค่ำคุ้มนี่
อันนี้คือมีน้ำ
คุ้มที่สองคุ้มเงินครับตัวนี้เพราะว่า
ขุมเงินขุมที่สองเพิ่นว่าครับขุนค้นพบปีใดนี่สองห้าห้าเจ็ดพฤศจิกาครับสองห้าห้าเจ็ดอู้หลายปีเด้ค้นพบนะโอ้หลุมนี่น้ำเต็มครับ
น้ำเต็มบ่เห็นครับรวมนี่ต้องเป็นหน้าแล้งเนาะหน้าฝนนี่น้ำ
น้ำเต็ม บ่าวสัญญานกยูง
อ้าวนกยูงผมก็บ่ค่อยได้มาเลยครับมีนกยูงอีหลีติ
เอ้าอีหลีเนี่ยเนาะปะพาไปเบิ่งไปเบิ่งดูล่ะ
ฮ้องเป็นโตๆเด้ สิบ่แล่นหนีเรา
เฮ็ดจั่งใดสิกระพือปีกวะมันตัวผู้คือตัวเมียคือนี่ฮะปาดนกยูงนะครับเด้อเบิ่งพู้นโอ้ธรรมชาติอีหลีอยู่หลังองค์พระเจ้าใหญ่
งาม
นกยูงลำแพนงามอีหลีว่ะผมเพิ่งเคยเห็นเด้นี่
ผมก็บ่เคยเข้ามาเบิ่งข้างหลังจักเทื่อ
เออบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นคือกัน
โอ้คันมีนกยูงพร้อม
ครับครับมีตำนานเล่าขานถ้าผู้ใดเข้ามานี่ครับอยากสมหวังเรื่องความรักไปพุ่นเด้อพี่น้องลานทางใต้ครับจะเป็นกำแพงเมืองโบราณแล้วก็จะมีอ่าศิวลึงครับศิวลึงเออบ่แปลให้ฟังดอกศิวลึงหั่นล่ะตามความเข้าใจของเฮาหั่นล่ะ <laughs> ผู้ใดอยากสมหวังเรื่องความฮักความรักนะครับก็สิไปทางพุ่นล่ะศิวลึงนะเขาไปไหว้เขาไปขอพรก็เป็นความเชื่อว่าผู้ใดเขามากราบมาไหว้แล้วก็จะสมหวังเรื่องความรักประมาณนี้นะพี่น้อง พากันกำลังสนใจอันนกยูงครับเฮาสิเข้าใกล้มันได้ส่ำใดเอาเบิ่ง
เข้าใกล้ได้อยู่บ่
มันเอิ้นจั่งใดเนาะ <laughs> เอิ้นจั่งใดเนาะเขาเอิ้นนกยูงเขาเอิ้นจั่งใดวะเอิ้นคือไก่อยู่บ่ฮะกุ๊ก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  นายพรานบ่นี่อุ้ยห้อยพระพุทธบาทครับนี่ โอ้เพิ่นพามาเบิ่งห้อยพระพุทธบาทตัวนี่ สาธุนำกันเด้อครับนี่แหละครับเป็นดินแดน เมืองโบราณซึ่งมีตำนานเล่าขานเป็นเรื่องเป็นเล่าวเด้อพี่น้อง แผนผังสถานที่ท่องเที่ยวครับใกล้ๆกับละแวกของอำเภอ กุดข้าวปุ้นก็จะเป็นอำเภอโพไซครับอำเภอตระการอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียม อำเภอเขมราฐ หน้าตาลนี่แหละไปใกล้ๆกันใกล้ๆโซนทางฝั่งแม่น้ำโขงครับ มาเลาะมาเที่ยวมาไหว้สักการะมาขอพร